สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีน้องๆนะครับหลายคนนะที่แบบว่าบ่นกันมากเลยนะครับในเรื่องของ Challenge Mode นะครับผม Challenge Mode ก็ตรงที่เจอปารีสแซงแชร์แมงนะครับ บอทมันจะเก่งเกินไปไหนนะครับตรงนี้ครับผมซึ่งยากมากๆเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไป Challenge Mode นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้ฮะซึ่ง Challenge Mode นะครับในเรื่องของ Attack Point นะครับมีอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าเราแพ้บ่อยๆนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่ผ่านปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ผ่านเลยนะครับผมทุกครั้งเลยนะสายฟรีเนี่ยอาจจะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งระหว่างตัว เก้าสิบสอง หรือ เอ็มเปเป้ นะครับผม เนาะตรง Challenge Mode ตรงนี้นะครับผมซึ่งสำคัญเหมือนกันนะใครไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะเข้าใจเพราะว่าพี่ก็เคยไม่ผ่านเหมือนกันนะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้นะครับ มันก็เลยส่งผลกระทบนะครับตรงนี้ สามพันห้าร้อย เลยนะทำให้ผล Attack Point ตรงนี้ครับมันอาจจะได้ไม่เต็มตรง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ นั่นเองครับผมเนาะตรงนี้ซึ่งมีผลในเรื่องของการแลกทั้งตัว เก้าสิบสอง นะครับผมแล้วก็ เอ็มเปเป้ นะครับผมดังนั้นนะครับ สายฟรีนะอาจจะจำเป็นจะต้องเลือกไม่ตัว เก้าสิบสอง เลยนะครับหรือจะไปที่ เอ็มเปเป้ ครับผม ตรงตรงนี้ฮะเนี่ยตรงนี้เลยอ่าพูดง่ายๆว่าเราเดินมาตรงนี้ก่อนครับผมมาเอา starter ร้อยตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอา เอ็มเปเป้ นั่นเองครับผมถ้ามีคะแนนเหลือนะครับเราค่อยมาแลกตัวนักเตะ เก้าสิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง เอ็มเปเป้ พี่มองว่า เก้าสิบสี่ เลยนะ เอ็มเปเป้ น่าจะเป็นหัวใจหลักของเรามากกว่านะครับซึ่งนักเตะเหล่านี้ เก้าสิบสอง ซึ่งในตลาดน่าจะเกลื่อนเนาะ เอ็มเปเป้ เก้าสิบสี่ น่าจะแพงกว่านั่นเองครับผมดังนั้นนะครับ ถ้าสายฟรีแล้วไม่ผ่านปารีสนะครับผมเราจำเป็นจะต้องมาเอาตรง Attack Starter Point ตรงนี้นะครับให้มันได้ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองครับเพื่อที่เอาไปแลก เอ็มเปเป้ เนาะ นะครับ เอ็มเปเป้ เนี่ยใช้ Attacker Starter Point สามร้อย เท่านั้นนะครับผม เนาะ ดังนั้นมา เอ็มเปเป้ ก่อนนะครับผมที่เหลือนะครับเราค่อยไปเอาตัว เก้าสิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับผมกรณีที่แพ้ปารีสนะครับหรือว่าใครที่ชนะมาก็ตามครับผมมาเอาเอ็มเปเป้ก่อนก็ได้นะครับเอาไปใช้ก่อนซึ่งตัว starter เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ เอ็มเปเป้ นะครับผมถ้า เอ็มเปเป้ ไม่ดีจริงนะครับ ไม่ยิงเราพุนหรอกครับผม <laughs> เจอปารีสนี่โอ้โหยิงไส้แตกเลยนะฮะ เอ็มเปเป้ เรานะครับผมดังนั้น เอ็มเปเป้ ก็น่าจะดีนะตัว เก้าสิบสี่ นั่นเองครับผมอ่ะคะแนนเหลือค่อยมาแลกตัว เก้าสิบสอง อีกทีหนึ่งนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับผมไปลุยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DoubleP Shop นั่นเองครับผมมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาลงเจอปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะฮะรอบแรกครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะอืม นี่พี่เป็นหน่วยกล้าตายเลยนะ โอเคครับอันดับแรกเนาะเราก็ต่อบอลมาง่ายๆครับผมพยายามนะครับอย่าเสียบอลนะต่อบอลแบบง่ายให้ง่ายที่สุดนะครับผมนี่ครับ พี่ก็คือคือเป็นสายเปิดโหม่งเนาะก็จะชอบ มาริมเส้นนะครับผมแล้วก็เปิดเข้าไปนะโอ้ แต่พูดถึงนะบอทของปารีสนะฮะโหดจริงๆนะฮะคือแบบในเรื่องของ tackle นะครับ ในเรื่องของการแย่งบอลนะโอ้โหมันแย่งหนักจริงๆฮะ แย่งแบบโหดมากครับผม ลูกนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะฮะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับผม อือหืออ่า อันดับแรกเราต้องได้ลูกแรกภายในครึ่งแรกก่อนนะครับผมตุนไว้ก่อนนะครับสักลูกหนึ่งนะครับผมนี่ครับอ่าลูกแรกมาแล้วขวัญขวัญกำลังมาครับผมขวัญมาแล้วโอเค ที่เหลือไม่น่าจะยากครับผมอ่ะ กู กูยี่เหรอกูยี่นี่โอ้โหโคตรถึกเลยนะ เป็นอะไรที่แย่งบอลยากมากโอ้โหคาคิมิ เมสซี่มาแล้วเมสซี่ว่าไงครับเมสซี่อืมเนี่ยครับเราก็ปิดมุมไว้ครับผมไม่ให้เมสซี่เปิดบอลมาที่ตรงกลางได้นะเนี่ยนี่ครับอ่า skill นี้ครับผม เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ skill Change Lane เนี่ยครับ ลองไปหาซื้อมาได้นะครับห้าร้อยเพชรครับผม เพชรที่พี่เสียไปไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปเล่นปารีสจนหมดนะฮะ เอาไปซื้อ skill มาครับผม <laughs> โอ้ ป้าบ จังหวะนี้ไม่ได้จริงๆฮะ เมสซี่อ่ะหมดครึ่งแรกครับผมอ่ะไม่เป็นไร อันดับแรกครึ่งแรกต้องตุนไว้หน่อยนะฮะ ตุนไว้สักลูกหนึ่งก็ยังดีครับผม อืม ไม่งั้นนี่ครึ่งหลังนี่แย่เลยครับสามลูกนี่ น่าจะแบบเหงื่อตกเลยอ่ะแล้วก็ออกข้างมาครับผม อ่ะซานโช มองเพื่อนอ่ะส่งง่ายๆครับผมอ่ะ ไหลบอลง่ายๆครับวิ่งก็ได้เดินก็ได้ครับยังไงก็ได้ขอให้ต่อบอลอย่าให้เสียบอลนะครับเพราะเสียบอลเมื่อไหร่นะครับผม โอ้โหแย่งบอลจาก ปารีสยากมากเลยครับผม อ่ะ เราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับผม อ่า ซาก้าเปิดมาลูกนี้อือหือโอเว่นไม่ได้ครับผม มุมไม่ดีมุมไม่ดีเมื่อกี้ แต่ถึงโอเว่นนะ อ้าวเฮ้ย ยังไง ยังไงอะไรตะไบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย <laughs> เกือบซวยแล้วครับผมเมื่อกี้ ถ้าหลุดนี่ยาวเลยนะเมสซี่เมื่อกี้ อ่ะ นี่ครับก็ต่อบอลง่ายๆครับผมโอเว่นอื้อหือโอเว่นลูกนี้ ไม่มี change lane อ่ะเสียดาย อ้าวเฮ้ยฮึบเอ้าซานโช ว่าจะกด fake shot ซะหน่อยฮะเอ้า เชซุส ลื่น <laughs> ไม่ถึงเชซุสอะเมื่อกี้ นี่ครับเป็นอะไรที่แย่งบอลยากมากเลยครับผมนี่ ต่อบอลโคตรดีเลยฮะ บอทอะไรวะเนี่ย โหดมากเลย เวลาที่เสียบอลฮะโอ้แบบ เนี่ยต้องกด attack เพื่อที่จะเนี่ยครับพี่กด attack ไว้นะครับ ไม่งั้นแล้วแย่งบอลยากครับ กูยี่นี่โอ้โห อะไรวะเนี่ยกูยี่ งานไงฮะ เอ็มเปเป้นั่นไงฮะเอาแล้วครับเอาแล้ว จังหวะนี้นะครับเรา ปิดเลยครับผมเออไม่รู้นะเทคนิคเทคนิคที่ไปเห็นมานะครับในเพจ อื่นนะเขาบอกว่าเฮ้ยปิด ปิดระบบเลยนะแล้วก็ รอสักพักหนึ่งแล้วก็เปิดใหม่นะฮะ อ่าตรงนี้นะครับไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะคือแบบว่าเหมือนกับว่าเราทำท่าหลุดไปนะจริงๆตั้งใจหลุดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เข้าใหม่นะฮะ ก็ระบบมันเหมือนกับว่า reset ใหม่นะให้เราเริ่มต้นเล่นใหม่ได้นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องเล่นแต่เช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะมีเวลาเราจะได้มีเวลาในการแบบว่า รีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะชนะนั่นเองครับผมอ่ะ อันนี้คือรอบสองนะฮะ ลูกนี้โอเว่นครับผมอือหือตุนมาหนึ่งลูกนะครับในนาทีที่สามสิบสามครับผมลูกนี้โอเว่น ปั่นโค้งๆมาฮะเข้าเลยครับผม อ่ะสบายใจหนึ่งลูกแล้วครับผม อ่ะ ทีนี้ก็พยายามนะครับผมอย่าให้ ฝั่งปารีสนะครับได้บอลเยอะนะครับผมอย่าให้เขาได้แบบเป็นฝ่ายได้บอลเยอะนะครับผม อันนี้ก็พูดยากอยู่เนาะเอาง่ายๆว่ามีสมาธิแล้วกันในการ ต่อบอลนะครับผม อ่าลูกนี้ครับผมว่าไงฮะว่าไงครับจานเออได้แล้วครับผม ได้อีกลูกหนึ่งแน่ๆครับผมลูกนี้ อือหือเล็งมุมนี้ครับไม่มีพลาดครับผม ยกเว้นรับไว้ได้นะ <laughs> โอเคอ่ะโอ้ตุนไว้สองลูกนะครับ น่าจะนะ โอกาส น่าจะชนะสูงนะฮะตุนมาสองลูกแล้วในนาทีในครึ่งแรกนั่นเองครับผม กูยี่นี่โอ้โห อะไรเนี่ยโคตรถึกเลยฮะแย่งบอลไม่เคยได้เลยโอ้โหเอ็มเปเป้ลูกนี้อือหือจานเอ็มใจเย็น ใจเย็นแหมได้ข่าวจะย้ายไปปารีสนะครับเล่นดีดีนะฮะยิงเราไส้แตกเลยนะฮะเมื่อกี้ นะหมดครึ่งแรกครับผมก็ พยายามยิงให้ได้นะครับหนึ่งถึงสองลูกนะครับหนึ่งลูกเป็นต้นไปนะเอางี้แล้วกันนะครับ นะ ตุนไว้ครับผมฮาแวตลูกนี้หมุนมาครับพยายามใช้ skill move เยอะๆนะครับผม บอทเออนะบอทเออนะในการใช้ skill move นะครับลูกนี้ว่าไงครับโอเว่นว่าไงครับอือหื ไม่ได้แล้วครับ สายเปิดโหม่งกับโอเว่นเนี่ยไม่เข้ากันเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ต้องใช้ครับผม เพราะว่าเขายิงดียิงคมนะฮะ ก็ต่อบอลง่ายๆครับผม ต่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเว่น ลูกนี้ใช้ skill move พลาดไปนิดนึงครับ หันหน้าผิดครับ จริงๆต้องหันไปทางหน้าประตูนะฮะ โหเนมา โอ้โห ลูกนี้จะโดนไหมเนี่ย อือเฮ้ยเฮ้ย เนมา เฮ้ย โอ้โหโอ้โห มีตัวซ้อนนะ โรเบิร์ตสันมาซ้อนไว้ได้ครับผม ซานโชต่อบอลง่ายๆไปที่ฮาแวร์ตโอเว่นครับผม อ่า เจซุสครับ ฮาคิมิ อ่ะ ซาก้าจ่ายบอลมาที่โอเว่น โอ้ เจซุสดูลูกนี้ครับ นี่ครับ อือเห็นไหมฮะ skill เทพครับผม skill เทพฮะ เมื่อกี้นี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวย้อนให้ดูอีกทีนึงครับผม อ่า ตรงนี้ครับ นี่ครับปึ๊บปั๊บ นี่นะครับผม อือ change lane ครับผม change lane เปลี่ยนชีวิตครับผม อ่า ก็นำไม่ใช่สิ เสมอ สามสาม นะครับผม จากเชซุสลูกนี้ฮะ อ่ะ มีภาพ slow ครับผม ชึบชึบนี่ครับ ก็หลอกให้กองหลังไปอีกทางหนึ่งได้นะฮะ อ่า ลองเอาไปใช้ดูครับผม skill move ตรงนี้ดีดีครับ บอกต่อเลยครับผม ห้าร้อยเพชรครับผม พี่ก็เพิ่งมารู้หลังๆนี่ครับผม เขาไม่ใช้ตอกส้นกันแล้วนะ <laughs> ไอเราแบบว่าไปใช้ตอกส้นกับโอเว่นอยู่ โอ้โห โอเว่นไม่ไหวเลยครับผม นี่ครับ มันใช้เยอะๆครับ ซันโชก็มีนะครับ ซันโช ฮาแวร์ตครับผม มีหมดนะ ลูกนี้ว่าไงครับ ลูกนี้เชซุสโยนมาให้โอเว่นครับผม อือหือ ได้โหม่งจนได้ครับโอเว่นลูกนี้ครับผม ก็นำแล้วนะ นำแล้วนะครับผม นำในนาทีที่ หกสิบหก เนาะ สี่ประตูต่อสามแล้วนะครับ ลูกนี้ครับ ชิปเบาๆครับผม โอเว่นก็โหม่งเบาๆเช่นกันนะฮะ แต่โหม่งคมเหมือนกันนะ อย่าให้โอเว่นได้โหม่งนะครับผม ไม่งั้นจะโหม่งครับ เอา อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ต้องมีสตินะครับผม นำก็จริงนะฮะ แต่ว่าอย่าให้เขาได้บอลเยอะนะครับผม อ่ะ ต่อบอลง่ายๆครับ โอเว่น นี่ครับ ซานโช โอเว่นครับผม ลูกนี้เราจะ อื้อหือ คือกำลังจะกด fake shot นะ แต่มันกดพลาดครับผม กดไปกดไปยิงแทนนะฮะ ลูกนี้ ลากัวไม่ได้ครับผม ซาก้า ลูกนี้ดูดิ อื้อหือ ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ตรงกรอบครับผม อ่ะ นาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับผม พยายามนะครับ อย่าเสียบอลนะครับผม มีสตินะครับผม อ้าว จังหวะนี้ฮาคิมิก็มีพลาดเหมือนกันนะ ลูกนี้ ลูกนี้ว่าไงครับ เจซุส อื้อหือ หมุนตัวหนึ่งครั้งแล้วยิงนะฮะ แต่ไปยิงที่มุมแรกนะครับผม ไม่เข้าครับ ลากัวลูกนี้ว่าไง โอ้ย ช่วงนี้กำลังมีปัญหาในเรื่องของลูกลูกโหม่งครับผม อ่า จังหวะนี้ว่าไงครับ นาทีที่แปดสิบครับผม ว่าไงฮะ ว่าไงครับ เราเอาไงดีฮะกองเต้บอกเอาไงดีพวกเราเฮ้ยเฮ้ยบอทไม่เฮ้ยบอทไม่ไล่ เสร็จแล้วครับผม อ่ะทีนี้นะครับนำแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเสียนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเสียบอลนะครับ พยายามครองบอลให้นานที่สุดครับผม ซึ่ง <laughs> เราใช้วิธีถ่วงบอทครับผมอ่า อ่าบอกแล้วอย่าเก่งนะครับผมอย่าเก่งกับบอทนะฮะนี่เป็นไงล่ะเอ็มเป้เป็นไงงงเลยสิอ้าวงงเลย เจอครองบอล แบบนี้ครับผม เอ็มเป้ก็ไม่มานะฮะตอนนี้อ่าอาโนครับผมมาที่ มุมเลยครับมุมธงเลยไหม อาโนมามุมธงไหมเฮ้ยเก้าสิบนาทีหมดแล้วนี่ ถ้าเราไม่ส่งนะมันก็จะแบบไม่เป่าสักทีนะฮะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องส่งบอลออกไปหน่อยนะฮะ นะ เราส่งบอล ออกไปดิ หมดเวลาแล้ว อ่ะน่าจะหมดเวลาอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมคือก็เล่นด้วยสติแล้วกันนะครับ ในการเจอ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะก็น่าจะมี trick แล้วเนาะก็คือพูดง่ายว่า กดออกนะครับผมกดออกเลยนะครับพี่เล่นมาสองวันนะวันนี้เพิ่งกดออกวันแรกนะครับผม นะก็เป็นกำลังใจให้ครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ